สวัสดีครับทีเด็ดบอลดังวันนี้จะพาทุกท่านมาพบกับบทวิเคราะห์ศึกฟุตบอลยูโรป้าลีกระหว่าง PSV ไอโอเฟนพบกับอาร์เซนอลราคาต่อรองเปิดมาที่อาร์เซนอลต่อเสมอควบครึ่งยูโรป้าลีกเกมในกลุ่ม A นัดที่ 5 PSV ไอโอเฟนเตรียมเปิดสนามฟิลิปสเตชันต้อนรับการมาเยือนของทีมอาร์เซนอลโดยเจ้าบ้าน PSV ไอโอเฟนภายใต้การนำทีมของรุดฟันเนตรอยยังคงต้องการแต้มเพื่อการันตีในการเข้ารอบยังไงก็ตามนะครับผลงานของทีมในช่วงหลังนั้นก็ drop ลงไปเกมที่แล้วก็เป็นการแพ้ในเกมลีกมาอีกทำให้ตลอด 2 เกมหลังสุดเป็นการแพ้มาทั้งหมดทางฝั่งอาร์เซนอลภายใต้การนำทีมของมิเกลอาร์เตต้ามีการเปลี่ยนทีมแบบยกชุดอยู่แล้วและทีมเองก็ต้องการแค่แต้มเดียวเท่านั้นเพื่อการันตีการเข้ารอบด้วยการเป็นทีมนำของกลุ่มซึ่งมาตรฐานของผลงานก็ยังคงยอดเยี่ยมแม้ว่าเกมลีกหนล่าสุดจะทำได้แค่เสมอกับเซาแธมป์ตันก็ตามดูแล้วเกมนี้ PSV ผลงานตกลงไปก็จริงแต่ส่วนหนึ่งเนี่ยก็เป็นเพราะต้องการมาโฟกัสในเกมนี้เพราะต้องการแย่งพื้นที่ในการเข้ารอบประกอบกับการที่ทีมเยือนเปลี่ยนทีมเยอะคุณภาพและความลงตัวย่อมลดทอนลงไปดังนั้นเกมนี้เจ้าถิ่นน่าจะลุ้นทำได้ดีมากกว่าทีเด็ดฟันธงวันนี้รองไปเลย PSV ไอโอเฟนสกอร์คาด PSV เปิดบ้านเสมอกับอาร์เซนอล 1-1 ต่อกันที่คู่ที่ 2 ระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบกับเชอร์ลีฟราคาต่อรองเปิดมาที่แมนยูต่อ 2 ลูกครึ่งยูโรป้าลีกเกมในกลุ่ม E นัดที่ 5 แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมเปิดสนามโอลด์แทฟฟอร์ดต้อนรับการมาเยือนของทีมเชอร์ลีฟโดยเจ้าบ้านแมนยูภายใต้การนำทีมของเอริกเทนฮากยกระดับผลงานของตัวเองขึ้นมาเยอะเกมที่แล้วในเกมลีกก็เป็นการไล่ตามตีเสมอในเกมยากกับเชลซีทำให้ผลงานตลอด 6 เกมหลังสุดกับทุกรายการยังไม่แพ้ใครทางฝั่งเชอร์ลีฟภายใต้การนำทีมของสเตฟานโทมัสผลงานของทีมในช่วงหลังก็หลุดแพ้มาบ่อยครั้งนะครับเกมที่แล้วในเกมลีกก็เป็นการแพ้มาต่อ CS เปโตรคุปทำให้ผลงานตลอด 4 เกมหลังสุดชนะ 2 และแพ้มา 2 เกมด้วยกันดูแล้วเกมนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดน่าจะเป็นเกมที่ใช้เรียกความมั่นใจในการเล่นเกมรุกแม้ว่าจะฝืนในช่วงหลังเพราะเกมรุกเนี่ยใช้โอกาสเปลืองเกมนี้น่าจะลุ้นแก้ตัวและชนะแบบยิงขาดไปได้ครับทีเด็ดฟันธงวันนี้ต่อไปเลยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสกอร์คาดแมนยูเปิดบ้านเชือดเชอรีฟ 3-0
และถ้าคุณคิดแบบเราก็จัดไป แต่ถ้าคุณคิดว่าไม่ใช่ก็แทงสวนไปเลย และถ้าคุณชอบคลิปทีเด็ดแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้เราด้วย จัดไปเลยจ้าแล้วจะไม่เสียใจอย่างแน่นอน